จังหวัดบุรีรัมย์ ร้านตามสั่งแบกภาระต้นทุนของแพงไม่ไหว ทยอยปรับขึ้นราคาจานละ ห้าถึงสิบ บาท เพื่อความอยู่รอด ร้านอาหารตามสั่งบุรีรัมย์ทยอยปรับขึ้นราคาอาหารตามสั่งจานละ ห้าถึงสิบ บาทแล้ว หลังวัตถุดิบ เครื่องปรุงรสและก๊าซหุงต้มปรับขึ้นราคาต่อเนื่อง ส่งผลให้ต้นทุนเพิ่มขึ้นจากเดิมร้อยละ ยี่สิบ วอนรัฐบาลควบคุมราคาก่อนได้รับผลกระทบ ร้านอาหารตามสั่งที่จังหวัดบุรีรัมย์เริ่มทยอยปรับขึ้นราคาอาหารตามสั่งเฉลี่ยจานละ ห้าถึงสิบ บาท หลังแบกรับภาระต้นทุนวัตถุดิบ ทั้งเนื้อสัตว์ ผัก เครื่องปรุงรส และก๊าซหุงต้ม ที่มีการปรับขึ้นราคาอย่างต่อเนื่องไม่ไหว ซึ่งปัจจุบันต้นทุนในการประกอบอาหารจำหน่ายเพิ่มขึ้นจากเดิมถึงร้อยละ ยี่สิบ โดยเฉลี่ยก่อนหน้านี้ต้องจ่ายค่าวัตถุดิบวันละประมาณ สามพัน บาท แต่หลังจากวัตถุดิบปรับขึ้นแทบทุกอย่างก็ทำให้ต้องควักต้นทุนสูงขึ้นเป็นวันละกว่า สี่พัน บาทค่ะ แต่ยอดการขายกลับลดลงจากที่เคยขายได้วันละ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน บาท ปัจจุบันเหลือวันละ ห้าพัน ถึง หกพัน บาทเท่านั้น ขณะที่ต้นทุนกลับสูงขึ้น จึงจำเป็นต้องทยอยปรับขึ้นค่าอาหารตามสั่งจากเดิมจานละ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาท ปรับเป็นจานละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท ตามภาวะข้าวของราคาแพง และหากข้าวของราคาแพงขึ้นกว่านี้ก็ต้องปรับขึ้นตามสถานการณ์เพื่อความอยู่รอดค่ะ แต่หากเป็นไปได้ก็อยากให้รัฐบาลเร่งหาแนวทางแก้ไขปัญหาของแพง หรือควบคุมไม่ให้สูงขึ้นไปกว่านี้อีก นางอรทัยภาคเพียรอายุ สี่สิบแปด ปี แม่ค้าอาหารตามสั่งที่ตลาดทอง ในเขตเทศบาลเมืองบุรีรัมย์รายหนึ่ง ยอมรับว่า ตอนนี้บรรดาพ่อค้าแม่ค้าอาหารตามสั่ง ต่างได้รับผลกระทบจากภาวะข้าวของราคาแพงกันทั่วหน้า ทั้งวัตถุดิบจำพวกเนื้อสัตว์ ผัก เครื่องปรุงรส และก๊าซหุงต้ม ได้ปรับราคาขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ส่งผลให้ต้นทุนในการประกอบอาหารตามสั่งจำหน่ายเพิ่มขึ้น ตามไปด้วย เฉลี่ยร้อยละ ยี่สิบ ขณะที่ยอดขายกลับลดลง จึงจำเป็นต้องทยอยปรับขึ้นราคาอาหารตามสั่งอีกจานละ ห้าถึงสิบ บาท เพื่อความอยู่รอดค่ะ ซึ่งลูกค้าก็เข้าใจ แต่บางเมนูที่ต้นทุนไม่สูงมากนัก เช่น ประเภทไก่ ก็ยังขายราคาเดิม เพราะ เพราะไม่อยากให้กระทบลูกค้าเหมือนกัน จากผลกระทบดังกล่าว ก็อยากให้รัฐบาลได้เข้ามาแก้ปัญหาราคาข้าวของแพง หรือควบคุมราคาไม่สูงไปกว่านี้ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนทั้งพ่อค้าแม่ค้าและผู้บริโภคด้วยค่ะ News ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน สุรชัยพิรักษา ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน